Vistaplex คืออะไร Vistaplex คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวมที่มีวิตามิน 12 ชนิด และแร่ธาตุ 9 ชนิด ซึ่งถือว่าครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการ ทำไมวิตามินจึงสำคัญต่อร่างกายของเรา เพราะวิตามินถือว่าเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน แต่มีความสำคัญต่อระบบการทำงานของร่างกายของเรา อาการแบบไหนที่บ่งบอกว่าคุณกำลังขาดวิตามิน 1. ป่วยง่ายนอนไม่หลับ 2. รู้สึกเชื่องช้าลงไม่ค่อยมีแรง 3. นั่งนานๆก็มีอาการเหน็บกิน 4. ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ป่วยง่ายเป็นภูมิแพ้ 5. ผิวหนังแห้งเหี่ยว ทำไมเราจึงขาดวิตามิน เพราะการใช้ชีวิตในปัจจุบันส่งเสริมให้เราได้รับวิตามินและแร่ธาตุได้อย่างไม่ครบถ้วน ยกตัวอย่างเช่น เมนูอาหารตามสั่งที่เรามักจะสั่งทานอยู่บ่อยๆ อันได้แก่ กะเพราไก่ไข่ดาว เป็นต้น กะเพราไก่ไข่ดาว 1 จาน ประกอบด้วยสารอาหารดังนี้ ไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แต่ก็ขาดวิตามินและแร่ธาตุ และด้วยพฤติกรรมการบริโภคแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ เป็นระยะเวลานาน สุดท้ายร่างกายของเราก็ขาดวิตามินและอ่อนแอลง รวมถึงกระบวนการผลิตอาหารที่ส่งผลให้คุณค่าทางสารอาหารลดลง เช่น อาหารที่ต้องผ่านกรรมวิธีด้วยความร้อนสูง ไม่ว่าจะเป็นการผัด การทอด ซึ่งส่งผลให้วิตามินและแร่ธาตุในอาหารสูญสลายไปได้ ทำอย่างไรเราจึงสามารถได้รับวิตามินและแร่ธาตุอย่างครบถ้วน มี2ทางเลือกคือ 1. ทานผักผลไม้ให้เพียงพอ 2. ทานอาหารเสริมที่ช่วยเสริมวิตามินและแร่ธาตุ สำหรับวิธีที่1นั้น ปัญหาก็คือ เราต้องทานผักผลไม้ในปริมาณที่ค่อนข้างมาก แถมยังต้องกังวลกับสารพิษตกค้างที่อยู่ในผักผลไม้พวกนี้ สถิติของปี 2 มีสารพิษตกค้างอยู่ในผักผลไม้เกินมาตรฐานมากถึง 41% และที่น่าตกใจคือ ผักผลไม้ในห้างมีสารพิษตกค้างมากกว่าตลาดสดเสียอีก ส่วนทางเลือกที่ 2 คืออาหารเสริมนั้นก็มีปัญหาเช่นกัน ไม่รู้จะเลือกทานตัวไหนดี เนื่องจากมีให้เลือกเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่น อาหารเสริมวิตามินซี 1 กระปุก ราคา 500 บาท วิตามิน A อีก 500 บาท วิตามิน B รวม อีก 500 บาท นี่แค่วิตามิน 3 ชนิด ก็หมดเงินไปกว่า 1,500 บาทแล้ว ซึ่งยังไม่ครบทุกวิตามินที่ร่างกายต้องการเลย ดังนั้นการจะทานวิตามินให้ได้ครบทุกตัว ก็ดูจะเป็นเรื่องยุ่งยาก และเปลืองเงินอยู่เหมือนกัน เราจึงขอแนะนำอาหารเสริมวิตามินรวม Vistaplex ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี ในการจบทุกปัญหาเกี่ยวกับวิตามิน เพราะได้รวมเอาวิตามินสำคัญทุกตัวมาไว้ในอันเดียว โดยวิตามินรวม Vistaplex 1 แคปซูล ให้คุณค่าทางสารอาหารเท่ากับการทานผลไม้ 500 กรัม นั่นก็คือได้รับวิตามิน 12 ชนิด และแร่ธาตุ 9 ชนิด สำหรับคนที่น้ำหนักไม่ถึง 60 กิโลกรัม ควรทาน 1 แคปซูลต่อวัน สำหรับคนที่น้ำหนักเกินมากกว่านั้น ควรทาน 2 แคปซูลต่อวัน เพื่อให้ได้รับประโยชน์จากวิตามินและแร่ธาตุครบถ้วนและเพียงพอที่สุด หากสนใจสั่งซื้ออาหารเสริมวิตามินรวม Vistaplex สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE ID ทิสา-SCM สินค้าบริการจัดส่งฟรี และรับประกันว่าเป็นสินค้าของแท้ ส่งตรงจากบริษัท Success More ถึงบ้านของคุณค่ะ